ทุกคนมาดูบรรยากาศการแต่งหน้านะครับผมป้ามานางเลี้ยงกันอยู่ปั่นบรรยูอะไรแค่ดูที่หลัง นี่เลยนะครับ รอคิวแต่งหน้าไอ้แต่งแต่งยังนี่
ครับค่ะ
ยังครับ
ป้ามันแต่งแล้ว
สวัสดีค่ะ
เขาคิวแต่งหน้าพี่น้อง คุณทหารตำรวจกันลั่งก่อนเลยแต่งแล้วหน่อย อันนี้แต่งยังนี่
ยังเลยครับ ยังครับ สวัสดีครับ
ขนาดไม่แต่งนะนี่พี่น้อง ส่วนสีแต่งขึ้นเนาะแมทธิว
อืม พอขึ้นกล้องนะ
ฟินขับมันก็ขึ้นชื่อเนาะ
อืม
ฟินขับมันก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วแหละใช่ไหมครับช่าง ช่างฟินขับไหมนี่
ปีนค่ะปีนค่ะ
ไหนดูซิดูกรีดหัวใจมาซิใช่จะเป็นฟินขับไหมนี่นะครับบรรยากาศการแต่งหน้าวันนี้ห้องก็จะเอียดนิดนึงแม่แซวยังไงเนี่ยที่มาโผล่อยู่ตรงโต๊ะนี้
ค่ะ
เจ้านี่ยุสมองเนาะ
แอบถามแม่แซมอยู่ว่าเอ๊ะแม่อันนี้งาน
เอ้ย เมาธุรกิจอีหลี
อันนี้งานหรือส่วนตัวแอบถามแม่ไปอยู่นิดนึงเมื่อกี้
แม่แหงแล้วช่วงนี้แม่เราไปดูแม่เราใส่แหงแล้วเมื่อคืนในชั้นไหนสวนแปลกับอันนั้นอันนี้ดีดีประเทศไทยนี่กะว่าสู้กันฟังอืมจริงๆแล้วมันอะไรหันแล้วอยู่เอา
เอ อ อืมโอ้
อันนี้จมูกจริงไหมนี่
นะคะ จมูกจริงงัดขึ้นเมื่อกี้ขออนุญาตนะเออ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 
ขออนุญาต ฟินขับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้ว
เรื่อง
จมูกจริง เดี๋ยวเราจะส่งเด็กๆเราเข้ากรวินคลินิกหมดจมูกใครอยากได้จมูกแจกฟรีหนึ่งแท่งหนึ่งแท่งหนึ่งแท่ง
<laughs> หนึ่งแท่ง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 เนาะ
คนละแท่งอันนี้ก็เป็นเด็กใหม่ที่เพิ่งทำ
อืม
host ครั้งแรกเหมือนกัน
ครั้งแรกสดใหม่
ใช่
แกะกล่องว้าว
อันนี้คือถ้าใครชอบความสดใหม่แกะกล่องเปิดโบแดงต้องมาตรงนี้
เปิดใบแดงมาตรงนี้เลย
เพราะเขาไม่เคยทำ host เลยนะนี่
หมายเลขหมายเลขเท่าไหร่คะ
สี่สิบสี่ครับ
ซีซีนะนี่
ชื่ออะไรเอ่ยชื่ออะไรเอ่ยโอเค
เขาจะเป็นคนเน้นยิ้มหวาน
ยิ้มไปเป้ยเอาเนาะ
ๆชื่ออะไรนะฮะ
ชื่อไม้ครับผม
ชื่อไม้เอออย่างนี้เขาเรียกหลักการไม่ต้องมาชื่ออะไรนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อเติ้ลครับ
ชื่อเตอร์อันนี้ก็แกะกล่องไหมนี่ไม่เคยทำ host มาก่อนใช่ไหมนี่
แกะกล่องครับไม่เคยทำ
ใครชอบแบบแกะกล่องต้องมาแกะกล่องนี้นะ
ต้องมาลอง
กล่องนี้ไม่ธรรมดาด้วยนี่พี่น้องขออนุญาตป๊าบ
อ่า
ต้องมาดูที่ร้านนะครับ
ว้าวต้องมาดูของจริงอยู่ร้านนะ
ใช่
ติดตามด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวคอยเนี่ยออกไปก่อนมันหลายหรอมันเสียงกระโจ
อืมโอเคให้บอสได้พักผ่อนก่อนเนาะ